ครับวันนี้คณะกรรมการกลั่นกรอง การประกวดผลงานเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้ ได้รับความกรุณาจากท่าน รองดำรงอาริจิตนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมาเป็นประธานของคณะกรรมการนะครับ ซึ่ง คณะกรรมการก็ได้ออกมาตรวจเยี่ยมผลงานของหมู่บ้านดอนเงินนะครับหมู่ที่1ตำบลออย อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับซึ่งบ้านดอนเงินหมู่ที่1นี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ราษฎร มีอาชีพทางด้านการปลูกข้าวโพดนะครับอาชีพหลักนะครับอาชีพรองก็เป็นการเกษตรนะครับก็คือการทำนาทำไร่ทำสวนและก็เลี้ยงโคเลี้ยงสัตว์นะครับหมู่บ้านนี้มีการดำเนิน ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นต้นแบบของอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับโดยเฉพาะบ้านดอนเงินนี้นะครับเป็นหมู่บ้าน235ครัวเรือน นะครับ แล้วก็มีการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นการลดรายจ่าย การปลูกผักพืชผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่าย การสร้างรายได้ในการประกอบอาชีพหลักอาชีพรอง และการลดอบายมุขต่างๆและที่น่าสนใจก็คือบ้านดอนเงินหมู่ที่1นี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ให้เหมาะสมกับครอบครัวนั่นก็คือการนำขี้วัวและขี้ควายนะครับมาทำเป็นแก๊ส ชีวภาพ ใช้หุงต้มในครอบครัว เพื่อลดรายจ่ายที่ไม่ต้องซื้อแก๊สหุงต้มจากตลาดนะครับ บ้านนี้ ได้มีการนำมูลวัวมูลควายนะครับมาหมักโดยใช้การแกะถังแก๊สชีวภาพนะครับเป็นถังซีเมนต์นะครับจนสามารถลดรายจ่ายในครอบครัวได้ซึ่งขณะนี้มีครอบครัวที่ขยายผลในเรื่องเกี่ยวกับการใช้แก๊สชีวภาพเอาขี้วัวขี้ควายมาทำเป็นแก๊สชีวภาพนี้นะครับ มีจำนวนกว่า50หลังคาเรือนและในอนาคตหมู่บ้านนี้ก็ยังจะขยายผลเรื่องแก๊สชีวภาพ ออกไปอีกนะครับให้ครบทุกครัวเรือนนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือบ้านนี้ มีการนำขี้วัวและขี้ควายหรือมูลสัตว์นะครับ มา ใส่พืชผักผลไม้ต่างๆและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่ม ขี้วัวขี้ควายนะครับพูดง่ายๆนะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับผมขอพาท่านไปเยี่ยมชมกิจการ เศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านของบ้านดอนเงินครับ ครับมาถึงแล้วครับตอนนี้ มาถึงบ้านของ นายจันฉลาดนะครับเป็นครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียงครอบครัวต้นแบบนะครับซึ่งคณะกรรมการได้เข้าไป เยี่ยมชม ครอบครัวตัวอย่าง คือของบ้านนายจันฉลาดครับ
วันนี้ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านดำรงอริกิจพร้อมกับคณะกรรมการนะครับได้มาเยี่ยมชมครอบครัวพัฒนาตัวอย่างของบ้านพ่อ บ้านของนายจันฉลาดนะครับซึ่งที่นี่ มีการทำนำขี้วัวและมูลวัวมูลควายนะครับมาทำเป็นแก๊สหุงต้มหรือแก๊สชีวภาพใช้ในครอบครัวนะครับเพื่อลดรายจ่าย
ครับตรงนี้เป็นบ่อนะครับบ่อสำหรับนำ มูลวัวมูลควายนะครับเอาใส่ไว้ตรงนี้นะครับและตรงนี้เป็นถังที่ ใช้สำหรับ เป็นบ่อแก๊สนะครับเป็นบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ แล้วก็ ในการลงทุน ค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับทางนี้นะครับ พี่น้องชุมชนก็ใช้ต้องลงทุนประมาณ 12,000 ถึง 15,000 บาทนะครับในการสร้าง แก๊สชีวภาพครับนี่ไงครับคือต้นเหตุของแก๊สชีวภาพนะครับก็คือ วัวหรือโคนะครับซึ่งหมู่บ้านดอนเงินนะครับจะ มีอาชีพ การเลี้ยงโคนะครับแล้วก็นำมูลวัวมูลโคนะครับไปทำ แก๊สชีวภาพในการลดรายจ่ายนะครับ ก็ผลผลิตของมูลวัวมูลวัวนะครับก็สามารถมาทำเป็นบ่อแก๊สชีวภาพจนได้ผลผลิตเป็นแก๊สที่ ใช้หุงต้มนะครับ
อันนี้ครอบครัวของพ่อจันฉลาดนะครับก็ยังสร้างการเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลาในท่อซีเมนต์นะครับก็เลี้ยงปลา ในบ่อซีเมนต์ก็เป็นการเลี้ยงเพื่อบริโภคในครอบครัวนะครับถ้าเหลือก็จะจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เข้าสู่ครอบครัวครับ
วัวบ้านผมมากินทั้งต้นเลยอ่ะ แล้ว ถ้าตามประเพณีอินเดียเขาบอกว่า แต่งงานกับแต่งงานกันทางเราผู้หญิงเนี่ย